คลิปนี้ก็ตั้งแต่วันอาทิตย์พู้นล่ะจ้า พรก็เฮาก็มีเวลาเวลามาตัดต่อให้เบิ่งเด้อ <laughs> ช้าแหน่จักหน่อยพรก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า เช้านี้ก็มีเมนูหวานๆคือเก่า บักเขียบของยายอ๋อมจ้า ไปเอามาแต่มื้อวานมื้อก่อนล่ะจ้า ก็เฮาก็สิสุกก็เลยได้กินสุกมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะจ้า เอ้า <laughs> มันก็มื้อเดียวกันคือเก่าจ้า <laughs> ในขณะที่กินข้าวอยู่นั่นไอ้จ้อยเพิ่นก็บ่ทันตื่นเลยจ้า เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เสด็จจากลงหอคอยเพิ่นอยู่จ้า ส่วนแม่กับน้องกับพ่อก็กินก่อนเลย มันเป็นวันหยุดเพิ่นนำจ้า ก็เลยปล่อยให้เพิ่นนอนสิเอาพลังเพิ่นแหน่จักหน่อยจ้า สวยมาเพิ่นก็สิสะเดิดดีเด้อกับน้องคือเก่า <laughs> อันสะเดิดดีเด้อนี่ก็คือแล่นอ้อมเถียงอยู่จ้า <laughs> บ่มีมื้อใดว่าสิบ่พากันแล่นกันย่างจักเทื่อ พากันหาแต่แนวเล่นจ้า อ้ายน้องสองคนนี้บ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อจ้า พอแต่พรกินข้าวแล้วแล้วได้คราวหนึ่งไอ้จ้อยเพิ่นก็ตื่นจ้า เพิ่นก็เลยชวนแม่ว่าสิพากันไปยามปลาซิวที่ดักไว้แต่มื้อวานมื้อก่อนพู้นล่ะจ้า พรก็เลยว่าโอเคไปก็ไปว่าซั่นจ้า ป่านนี้ปลาซิวเฮาคือสิบ่เน่าดอกเนาะ คันเฮาไปยามสวยปานนี้ว่าซั่นจ้า <laughs> เพิ่นเลยว่าบ่เน่าแม่มันอยู่ในน้ำมันคงจะบ่เน่าว่าซั่นจ้า ไปฮอดแล้วบ่ได้จักโตจ้า คือเก่าคือเดิม เพราะว่าพรสังเกตน้ำแล้วจ้า พรก็เลยบอกว่าให้ไอ้จ้อยหว่านหำลงไปลองเบิ่งจ้าว่าถ้าปลาเพิ่นตอดก็แสดงว่ามีปลา มีปลาซิวจ้า แต่อันนี้เพิ่นบ่ตอดเลยจ้า มิดอิ้งติ่งอยู่จ้า เพิ่นก็บ่เชื่อแม่จ้า เพิ่นก็ต้องลองต้องลองเพิ่นว่า พรก็เลยปล่อยให้ไอ้จ้อยเพิ่นลองใส่ล่ะจ้า ก็ตามประสบการณ์เด็กน้อยเนาะจ้า เพิ่นจั่งสิได้เรียนรู้ สภาพไอ้จ้อยก็เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งเลยจ้า หัวหยองหัวฟูมาจ้า เพิ่นฮอดแต่ตื่นนอนใหม่ๆพร้อม หน้าไม่ล้างฟันไม่แปรง เพิ่นก็ฟ้าวมายามปลาซิวก่อนเลยจ้า เทิงเพิ่นก็ย้านปลาซิวเน่าคือแม่ว่าล่ะล่ะจ้า แปดแสนลงมาแม่กับลูกจ้า <laughs> ส่วนอาตอมก็บ่มานำแม่กับอ้ายจ้า รอบนี้ก็เลยมีแต่แม่กับอ้ายลงมา ฮอยย่างนี่ก็โอ้ยอยากสิบอกจ้า ปานคองหนู แม่กับลูกย่างกันสองคนจ้า สองมือเป็นคองคือคองหนูนี่จ้า <laughs> ส่วนพ่อใหญ่ก็บ่ทันได้มาเห็นเด้จ้า เทื่อมาเห็นคือสิจ่มสิว่าให้หมู่พรซะบ่น้อย โอ้ยจะโพดว่ายำข้าวยำน้ำ พรก็สิทำท่าเถียงแหน่จักหน่อยอยู่ดอกจ้า ว่าบ่มีต้นข้าวก็สิว่าไปจั่งซั้นล่ะจ้า จั่งใดพรก็ผิดคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่าต้องให้พรถูกคือเก่า พ่อใหญ่ก็ต้องเป็นคนผิดจ้า พรต้องถูกเสมอ <laughs> ก็ขอว่าแม่กับลูกพากันหยามกันมึนจ้า แม่นเขาเว้าเขาว่าหยังให้ก็เซยไปเลยจ้า เดี๋ยวเขาก็เซาเว้าเอง <laughs> หลังจากที่พากันยามปลาซิวอยู่หนองกลางทุ่งแล้วแล้วก็สิพากันขึ้นเมือแล้วจ้า แต่ว่าแม่ก็ถามเลยจ้า บ่ได้จักโตอีหลีบ่จ้อยว่าซั่นจ้า แม่ก็ยกเบิ่งขวดจ้า เพิ่นก็ว่าบ่ได้อีหลีเด้แม่ แม่นคือแม่ว่าอีหลีว่าบ่มีว่าซั่นจ้า <laughs> แม่ก็เลยว่านี่ล่ะจื่อไว้ คันแม่เว้าหยังแล้วก็เชื่อให้ฟังจ้า เพราะว่าแม่เกิดก่อน มีการไปเปรียบเทียบให้ลูกฟังพร้อมเลยจ้าว่าเจ้าของเกิดก่อน <laughs> ส่องเบิ่งน้ำในหนองก็รู้แล้วจ้าว่าบ่มีปลาซิว เพราะว่าพรส่องเบิ่งแล้วบ่มีปลาซิวจักโตเลยจ้า พรก็เลยบอกว่าบ่มีบ่มีแต่ลูกก็บ่เชื่อจ้า พรก็เลยบอกอยากลองใส่ก็ลองใส่เบิ่งติว่าซั่นจ้า ในระหว่างที่ขี่ซาเล้งขึ้นมากับไอ้จ้อยมาแต่กลางทุ่งแล้วจ้า ก็มาพ้อหนองสาปลาเพิ่นจ้า พรก็เลยว่าจอดเบิ่งกันนะเฮาไปส่องเบิ่งหนองสาปลาเพิ่นจ้า ก็เลยพากันมาส่องจ้า เห็นน้ำเป็นสีขุ่นๆก็เลยคิดว่าเป็นตามี ก็เลยพากันใส่จ้า แม่กับลูกผู้ละดวงไปเลยจ้า แม่ว่าไผสิหมานกว่ากันว่าซั่นจ้า <laughs> ส่วนไอ้จ้อยก็บ่ยอมแพ้คือเก่าจ้า ของอ๋อมต้องหมานกว่าแม่อยู่แล้วเพิ่นว่า นี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตคนนอนทุ่งนอนท่าจ้า พรก็อยากฝึกให้ลูกทำมาหากิน แนวใดไปหาอยู่หากินแล้วหมานก็สิสอนเพิ่น แต่ว่าพรก็เป็นคนหากินบ่หมานดอกจ้า แต่ว่าก็อยากสอนลูกสอนเต้าให้รู้จักทำมาหากินจ้า เพื่ออนาคตข้างหน้าให้หาอยู่หากินเองจ้า เพิ่นก็จั่งบ่ให้เพิ่นไปยากกับผู้ใดจั่งซี้แหมจ้า หัดวิชาให้เพิ่นจ้า ในระหว่างที่พากันขี่ซาเล้งขึ้นมาน่ะจ้า อ้ายจ่อยเพิ่นก็ถามแม่เดะจ้าว่าแม่ แม่ว่าอ๋อมเก่งบ่ว่าซั้นจ้า เพิ่นว่าแม่ก็ได้ย้องเพิ่นล่ะจ้า เก่งอยู่แล้วอ้ายจ่อย อ้ายจ่อยเป็นอ้ายที่ดี และเป็นอ้ายที่เก่งจ้า แม่ก็เลยย้องเอาล่ะจ้า ในระหว่างที่พากันขี่ซาเล้งผ่าฝูงงัวขึ้นมาน่ะจ้า พรก็เว้าอยู่เดะจ้าว่าจ่อยขี่ดีดีเด้อ ถ้าแม่นงัวแล่นไล่ย่องนี่เฮาสิไปบ่เป็นเดะ งัวบ่แม่นน้อยน้อยจ้า งัวเป็นสาวของป้าเพิ่นนั่นล่ะจ้า <laughs> งัวก็แนมเบิ่งสีหยังบุ พรว่าต้องแนมเบิ่งสีรถมอเตอร์ไซค์แท้จ้า แดงจึ่งครึ่ง อ้ายจ่อยเพิ่นก็ค่อยขี่คักเดะจ้า <laughs> ทางแม่ละย้านว่าซั้น หลังจากที่พากันขึ้นมาได้คราวหนึ่ง อ้ายจ่อยเพิ่นก็กลับลงไปใหม่จ้า เพิ่นก็ไปยามจ้า เพิ่นก็ได้อีหลีของเพิ่น เพิ่นละได้หมานกว่าแม่จ้า เพิ่นว่าของอ๋อมหมานกว่าแม่เด้อ บ่แม่นของแม่หมาน เพิ่นว่าจ้า พ่อใหญ่ก็เลยว่าพอดีเลยสิได้ก้อยใส่เที่ยงว่าซั้นจ้า <laughs>